เออ กี่โมงแล้วเนี่ย เอ๊ะ นี่วันคริสต์มาสนี่นะ ต้องปลุกเคนแล้ว เคนตื่นวันคริสต์มาสแล้วตื่นเร็ว
โอ้ยอะไรอีก เฮ้ย
วันคริสต์
คิดมาสอะไรจะนอน
ดูเวลา
ฮะทำไม
ดู ปฏิทิน
ก็ปก
ดู
ก็ปกติไม่ใช่เหรอ
วันคริสต์มาส
ฮะโอ้ย
แล้ว
อะไรอ่ะอยากนอนขออีก5 นาทีได้ไหม
ไม่ได้
อ่าอ่าอ่า
เราต้องไปปั้นตุ๊กตาหิมะแล้วก็ตกแต่งต้นคริสต์มาส
อ่าโอเคโอเคโอเคเออไปก็ได้โอ้ย
นี่ตุ๊กตาซอมบี้
เฮ้ยฉันคิดว่าเอ้ยทำไมของนายมันของนายมันดูเชยยังอ่ะฉันว่าของฉันมันดีกว่านะ
มันจะไม่เชยมันจะเชยได้ยังไง มันมี
โอ้ย
โอ้ย
ตรงนี้ต้องตกแต่งอะไรนิดนึง
เอ๊ะ
ฮะ
ต้องไปก่อนแหละดูเหมือนจะลืมของไว้ที่บ้าน
อะไรอ่ะ ลืมอะไรอ่ะ
ฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
อ่า
แต่รู้สึกเหมือนลืมอ่ะ
โอเครีบกลับนะ รีบกลับเดี๋ยวพลอยมันจะมาแล้ว
เออไปละ อืมลืมอะไรนะ อืมเจอแล้ว โอ้ย
ฮะ
โอ้
เอาคิว
โอ้ย
คิวเป็นไร เอาเจ็บเจ็บไหมหน้า
โอ้ย ล้มมาสิ
ลงไงดี คิวเอ้ยลงท่าไหนวะเนี่ย
กระโดดลงมามั้ง
ว่าโถเอ้ยแล้วอะไรอ่ะขาเป็นไรไหม
น่าจะแพงไม่ก็หัก
เออช่างมันเถอะไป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 เร็วเดี๋ยวพาไปหาหมอไปเร็วไปเร็ว ไปไปเร็ว
ไป
เฮ้ยคิวเอ้ยไปลงท่าไหนมาเนี่ย โอ้หนักเลย อ้าวอ่ะ
โอ้ย เร็วๆเริ่มพูดแล้วรักษาผมได้แล้ว
เออโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวหมอเช็ดแผลให้ โอเค อ่า ชิบเอ้ยหมอขอโทษหมอขอโทษหมอขอโทษเจ็บไหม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 
เจ็บเว้ย
โอเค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 เช็ด ฟึบเรียบร้อย เอาละ ทีนี้ก็ค่อยๆเดินนะวิ่งไม่ได้แล้วตอนเนี้ย ต้องรอให้แผลหายก่อนแล้วถึงจะวิ่งได้ไม่งั้นจะเจ็บกว่าเดิมโอเคไหม
มันจะไม่พิการใช่ไหมครับ
ไม่พิการมันยังไม่ถึงขนาดนั้นหรอก อ่า
โอเคงั้นค่อยยังชั่วหน่อย
แต่เวลาเดินก็ระวังด้วยแล้วกันนะ
โอ้ย
เอา
เออ
เอาอะไรเนี่ยเดินมาเป็นคนแก่เลยเป็นหมอว่าไงบ้างอะ หมอว่าไงบ้าง
โอเค
ว่า เอาเดี๋ยว
ฉันคง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่บนโลกนี้อีกต่อไป
แป๊บแป๊บแป๊บเดี๋ยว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  แป๊บนึงแป๊บนึง นายแค่เจ็บขาไม่ใช่เหรอ
ดูเหมือนว่าฉันจะต้องนอนบนเตียงไปอีกตลอดชีวิตเลย
เวอร์ เวอร์แล้ว แล้วเป็นไงบ้างอ่ะหมอบอกว่าอะไรบ้าง
ก็ ช่วงนี้ก็คงจะเล่นไม่ได้อีกหมายถึงว่า คงไม่ได้ออกไปข้างนอก
หรอ อ๋อ โอ้โถเอ้ยเศร้าเลยอ่ะเราแต่เราก็นัดกับพลอย3 คนไว้แล้วอ่ะแล้วจะบอกพลอยยังไงอ่ะ
ก็ ฝากบอกด้วยนะ
ว่า
ว่า เจอกันชาติหน้า
นี่มันแค่ขาเจ็บเองนะเนี่ย
สวัสดีค่ะมีใครอยู่บ้านไหมคะ
อ๋ออ๋อมีเอาพลอยโอ้ช้างเลยเธออะโอ้โถเอ้ย
ไม่ขอโทษพอดีว่าติดธุระอยู่อ่ะ
เออ
เลยเพิ่งมา
เออเออเออ
อ้าวแล้วไอ้คิวหายไปไหนอ่ะ
อ๋อไอคิวมันแบบเพิ่งเล่นละครน้ำเน่าไปอ่ะมัน หกล้มแล้วขามัน
โอ้ย
แบบหมอเขาบอกว่าเกือบหักก็เลยต้องพักหลายวันเลยอะพักยาวเลยอ่ะเขาอาจจะแบบ มางานปาร์ตี้กับเราไม่ได้
อ้าวแล้วนอนโรงพยาบาลปะเนี่ย
อาจจะนอนโรงพยาบาลนะฉันก็ยังไม่รู้เหมือนกันนั่นแหละ
เออเดี๋ยวฉันว่าถ้าสมมติคิวมันไปนอนโรงพยาบาลจริงๆฉันว่าจะไปเยี่ยมหน่อย
อืม
โอ้งั้นปาร์ตี้นี้ก็ไม่มีคิวอีก
เออก็น่าจะประมาณนั้นนั่นแหละ
น่าเสียดายจัง
แล้วเป็นไงอยู่เมืองนอกเป็นไงบ้างเอ้ยไม่ใช่เมืองนอกดิอยู่ในเมืองเป็นไงบ้างสบายดีไหม
ก็สบายดีนะ สะดวกสบายดีแต่ว่าบรรยากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เออจะว่าไป เนี่ยที่เนี่ยเขาทำ ต้นคริสต์มาสเสร็จแล้วจะไปดูไหม
อืมไปสิ
ตอนเนี้ยเขากำลังจะจัดงานเลี้ยงเลย นี่ถึงแล้วนี่ไงต้นคริสต์มาส ยังไงล่ะต้นคริสต์มาสที่ฉันพูดถึงไง
สวยจังเลย
อืมเนี่ยมีคนมารอกันเพียบเลยเนี่ย
แต่ในเมืองรู้สึกว่าจะใหญ่กว่านี้แต่ว่าบรรยากาศสู้ที่นี่ไม่ได้
อืม เอาเป็นว่าไปดูที่บ้านเก่าเธอก่อนแม่ แบบไปเอาไปดูของอะไรอย่างเงี้ย
ได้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 
อ่า งั้นเดี๋ยวฉันจะไปเตรียมตัวรอกันแล้วกันโอเคแค่นี้นะ
อืมอืมอืม
อะไรนะ ต้องนอนโรงพยาบาลอีกยาวเหรอ
ใช่ดิ ได้นอนตั้ง3 วัน โคตรเซ็งเลยแม่ง
ไหนบอกแค่เกือบหักไม่ใช่เหรอ
เออ นั่นแหละ
อ้าวแล้วงั้นก็มางานเลี้ยงไม่ได้อะดิ
ก็ใช่ไง มาไม่ได้
โอ้ปะโถเอ้ยไม่น่าเดินล้มเลยคิว โอ้ย เอาเป็นว่าหายดีแล้วกัน พลอยมีอะไรจะบอกคิวเปล่า
ขอให้หายไวๆนะเดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวไปเยี่ยมที่โรงพยาบาล
เออขอบใจขอบใจแค่นี้แหละ
อ่าโอเคโอเคโอเคแค่นี้นะคิว อุ้ยอะไรวะโอ้อุตส่าห์นัดกันครบ3 คนนี่นอนโรงพยาบาลเฉย เออ โอ้ดู
แล้วมันบอกแล้วคิวได้พูดไหมว่า กว่าจะกลับจากโรงพยาบาลได้กี่วันอะ
ประมาณ เออ3อ่ะ
3 วันงานเรียนก็จบแล้วพอดีแล้วเราก็ต้องกลับต่างประเทศด้วยพอดีว่ามีงานต่อ
อืมก็ประมาณนั้นแหละ แต่พลอย โอ้ ดูงานดิ โอ้
เฮ้ยสวยมากเลยอะ
ถึงงานมันจะดูเล็กไปนิดนึงแต่ก็น่าจะดีแล้วมั้ง
งบแค่นี้จัดได้ขนาดนี้ก็ถือว่าดีแล้ว
ว้าว โอ้ ถือว่าสุดยอดเลยนะเนี่ยว้าว ไปพลอยเดี๋ยวเราไปหาโต๊ะนั่งกันไป
สวยนะ
เออนี่ไงมีที่นั่งโอเคนั่งนั่งแล้ว เอาพลอยไม่นั่งเหรอ
เก้าอี้มันเข้ายากจริงๆเลย <laughs> แต่นั่งได้แล้วล่ะ
อ่าโอเค เดี๋ยวถ่ายรูปให้คิว อิจฉาเล่นๆดีกว่าแชะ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 นี่สวย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งแท็กเราด้วยแท็กเราด้วยอย่าเพิ่งลงนะแท็กเราด้วย
อ่า ต้องเซลฟี่ปะ เซลฟี่ มองกล้องมองกล้อง แชะ
มองอยู่
โอเคแล้วโอเคโอเคสวยสวยรูปนี้ เออพลอยไปหาอะไรกินกันไหม
อืมอืมอืมโอเค
โอเคไปหาอะไรกินดีกว่า มาเร็วมาเร็ว เฮ้ยวันนี้ได้ทั้งเสื้อได้ทั้งอาหารโอ้โหได้เสื้อที่ถูกใจมา
เอ้ยขอบคุณมากนะที่เลี้ยงเราวันเนี้ย
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันขอลองใส่หน่อยนะ
เดี๋ยวหลังจากงานนี้เดี๋ยวหลังจากฉันว่างเดือนหน้าเดี๋ยวฉันพาไปเลี้ยงข้าว
โอเคโอเคไม่เป็นไรนี่ใส่ชุดนี้โอ้โหเท่นะเนี่ย ว้าวโอ้เสื้อเท่จัง คุ้มกับเงินที่เสีย
ของฉันพอดีว่าที่ฉันต้องซื้อชุดใหม่พอดีว่าพรุ่งพอดีว่า อีก3 วันฉันมีไปพบผู้ใหญ่ท่านหนึ่งที่ต่างประเทศแต่ต้องแต่งตัวให้สุภาพหน่อย
อ๋อโอเคโอเคกินเนื้อแกะ เนื้อย่าง อุ้ย อุ้ย หิมะตก
สวยมากเลย
ว้าวแต่มันจะไม่สวยตรงที่หิมะมันรกหมู่บ้านเนี่ยนะ
ดูดิ
เฮ้ย
เดี๋ยวหน้าร้อนมันก็แห้งไปหมดแล้ว
หึ วิพลอยดูดิ
ก็ทำไงได้หมู่บ้านเรามีพื้นที่น้อยนี่
พลอยดูดิ ดูต้นคริสต์มาส ต้นคริสต์มาสมันเปลี่ยนสี
ต้นคริสต์มาส อืมใช่
ว้าว เป็นสีขาว เปลี่ยนในตอนหิมะตกสินะ แป๊บนึงนะ เออฮัลโหลคิว
ไอ้เคนไอ้เคนฝากเนื้อย่างไว้ที่โรงบาลหน่อย
จะบ้าหรือไงให้ฉันซื้อเนื้อย่างไปฝากตอนนี้เนี่ยนะ ไม่ฉันไม่ได้มีเวลาว่างขนาดนั้นนะ
ฮะ มีคิวถ้านายอยากมานายก็มาเองเลย
ก็บอกอยู่ว่าเจ็บขาโว้ย
เออถ้านายปวดขานายก็ไม่ต้องมาก็ได้ เดี๋ยวฉันซื้อไปฝากก็ได้ก็เข้าใจแหละนาย เจ็บขาเนาะโอเค เอาอะไรเร็วเลย
เออ นายอยู่ห้องไหนอะไอคิวไม่งั้นพวกฉันไปส่งนายไม่ถูกนะ
อยู่ห้อง324อะตึกชมพู
อืม แล้วเสื้อเอาเสื้ออะไร
เอาเสื้อเชนเมลเอาเสื้อเชนเมล
เอาเสื้อเชนเมลเหรออ๋อโอเคโอเคโอเค ได้ได้ได้ เดี๋ยวซื้อไปให้ โอเคโอเค
แค่นี้แหละบาย
โอเคเจอกัน โอเค มันโทรมามันบอ
คิวมันบอกว่าอะไรอ่ะ
กว่ามันอยากได้มันบอกมันฝากให้ซื้อเนื้อย่างไปให้แล้วก็ให้เอาชุด เสื้อเชนเมลไปให้อ่ะไอเสื้อโซ่อ่ะ อืม
นี่นะฉันคงต้องไปกันแล้วล่ะเพราะว่าเดี๋ยวฉันต้องไปเตรียมตัวอีกอะของมันเก็บเยอะมากเลยอะ
อ๋อโอเค แล้วเธอจะมาที่นี่อีกไหมอ่ะ
มาเดี๋ยวสิ้นปีนี้ก็มาแล้ว
โอ้ เออเออเออเดี๋ยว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  เอาไงโอ้ตายยากจริงๆเลยนะมึงเนี่ย
เออเว้ยกูตายยากเว้ย
เออนั่นแหละไอพลอยมันจะไปต่างประเทศเออมันจะไปแล้วอ่ะมีอะไรบอกมันไหม
โอ้ยชอยโชคดีบาย
ขอบใจขอบใจงั้นก็ขอให้แกหายไวๆก็แล้วกันนะ
โอเค
อ่าโอเค ชนมีอะไรอีกไหม
ซื้อของให้ยัง
เออซื้อมาแล้วเออโอเคเจอกัน
โอ๊ย
เจอกันเจอกัน
ก็ห่วงแต่ของกินตลอดเลยเนาะแกเนี่ย
โอเค งั้นเจอกันนะ
ที่หลังก็อย่าที่หลังก็อย่าซุ่มซ่ามกันอีกละ
อ่า แต่มันก็เศร้านะเพราะว่า วันพรุ่งนี้เขาก็ต้องรื้อต้นคริสต์มาสออกแล้วอ่ะ
ถ้านายอยากได้เดี๋ยวฉันส่งมาให้
ไม่หรอกฉันก็แค่อยากให้มัน ตั้งตรงนี้สักนานนิดนานหน่อยอ่ะ แต่ทำไงได้เขา
เออนาย
เหมือนจะเช่ามานะ
เดี๋ยวนายก็มีการมีงานทำแล้วงานดีซะด้วยทำไมยังอยู่บ้านหลังในหมู่บ้านนี้วะทำไมไม่ย้ายไปอยู่ที่อื่น
เออฉันรู้สึกผูกพันกับ หมู่บ้านหลังหมู่บ้านแห่งนี้ซะแล้วล่ะ ถ้าฉันย้ายไปฉันคงไม่รู้หรอกว่าจะไปอยู่ที่ไหนอ่ะอยู่ที่เนี่ยดีแล้ว
อ๋อ
โอเค
ของฉันบ้านเก่าของฉันบ้านเก่าของฉันน่ะ ฉันเก็บของไว้นะฉันเก็บของไว้นะมีของให้พวกนายสองคนด้วยถ้าพวกนายคิดถึงก็ไปเอาของที่ฉันฝากไว้ได้
อืม
โอเคไหม
โอเคงั้นฉันไม่กลัวแล้วนะ เจอกัน
อืม ไปแล้วไปแล้วไปแล้วบ๊ายบาย
โอเคโอเค
นั่งเรือแล้วอยู่บนน้ำแข็งปวดตาแบบ เฮ้ยเอ้า กูว่าแล้วมี